แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ที่ผมให้โซน sell แล้วก็โซน buy ไว้นะครับ โซน sell นะครับก็คือช่วงโซนนี้นะครับ ช่วง 2628.85 นะฮะที่ผมบอกว่าผมมีไม้ sell อยู่นะครับ กราฟราคาเนี่ยก็ลงมา จากโซนนะครับ ลงมาที่โซนด้านล่างนะครับ ประมาณ 600กว่าจุดนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าได้กำไรไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครเทรดตามแผนนะฮะ ก็หลังจากที่กราฟราคานะครับลงมาที่โซน buy นะครับโซน buy ก็คือเริ่มจาก ช่วง 2622 นะครับเป็นกรอบราคานี้นะสีฟ้านะฮะแล้วก็มีแนวรับ เส้นสีแดงอยู่นะครับช่วงประมาณ 2621 นะครับตรงนี้เราก็ต้องมองเป็นโซนนะฮะ หลังจากกราฟลงมาแล้วนะครับก็ได้มี reaction confirm นะฮะตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนเลย นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็มี confirm แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับตามเป้าหมายเนาะที่ผมวาดเส้นปะสีแดงไว้นะครับเป้าหมายก็คือโซนด้านบนนะฮะแต่ว่าขึ้นไปถึงช่วงประมาณ 2639 เนาะ แล้วก็กราฟกลับลงมาก่อนนะครับโซนอยู่ช่วงประมาณ 2640 นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าบวกไปนะครับค่อนข้างไกลเลยนะตรงนี้นะครับประมาณ 1,500 จุด 1,600 จุดเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านน่าจะได้ของกันนะฮะแล้วก็บวกกันไปเนาะทั้ง sell แล้วก็ buy นะครับถ้าใครไม่ได้ sell เนี่ยก็ยังต้องได้ buy อยู่นะเพราะว่ากว่าที่กราฟราคาจะลงมาเนี่ย ก็ช่วงค่ำเลยนะตรงจุดนี้นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลบทุกอย่างออกไปก่อนนะครับช่วงนี้เนาะ โอเคกราฟโล่งๆเลยนะฮะ ก็โซน 40 นะครับยังเหมือนเดิมนะ เป้าประมาณ 2640ผมยังรออยู่นะครับ ก็จะเป็นโซนนี้ รอกราฟเข้าโซนแล้วเดี๋ยวเราดู reaction กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของ โซน buy นะครับโซน buy เนี่ยผมก็จะมีโซนนี้1โซน ตรงนี้ผมให้เป็น demand นะครับตีเป็นกรอบราคาให้นะครับช่วง 2627.42 นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นกรอบนะฮะ 2624.22 นะครับ ลงมานะครับดู confirm นะฮะแล้วก็โซนด้านล่างนะอีกหนึ่งโซน 17120 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจนะฮะ ตรงนี้เป็น demand เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมมองเป็น liquidity นะฮะ แล้วก็จุดนี้ก็เป็น liquidity นะฮะ แผนประมาณนี้นะครับ ถ้ากราฟลงมานะครับ ผมยังมองว่าเขามีโอกาสลงมากวาด liquidity นะครับ เก็บสภาพคล่องแล้วก็อาจจะมีการ confirm pattern กลับตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปต่อนะผมยังคาดหวังโซนบนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราดู reaction นะครับ จังหวะกราฟลงมาอีกทีหนึ่งนะช่วง 2627.42 นะครับ แล้วก็โซนด้านล่างนะฮะ โซนนี้ดู confirm คือถ้าเกิดว่ากราฟหลุดโซนบนลงมาได้เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้มอง sell นะครับ เพราะว่า ตราบใดที่กราฟยังอาจจะมีการเบรกกรอบนี้ลงมานะครับ แต่ตราบใดที่เขายังไม่หลุด low นะครับเขาก็มีโอกาสที่จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาแล้วก็มี confirm แล้วดีดขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็อาจจะมีเป็นโซนซ้อนกันอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ได้ตีนะครับ ตรงนี้นะ อาจมีโซนซ้อนกันอยู่ เพราะฉะนั้นผมเลยอาจจะไม่ได้มอง sell นะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดกรอบนี้นะฮะ เพราะหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราจะดูว่า กราฟเนี่ยเขาเบรกไหม ถ้าเบรกเราก็จะเล่น retest sell ใช่ไหมแต่ชุดเนี้ยผม อาจจะเล่น retest sell ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีโซนซ้อนกันอยู่นะฮะ ก็ต้องดู confirm เป็นกรอบราคาเดียวกันนะฮะ ถ้ามี confirm time frame เล็กนะครับ ยก low ยก high เกิดขึ้นนะครับ บริเวณนี้นะ เราก็สามารถหาจังหวะในการ follow นะครับ ซื้อขึ้นได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ กราฟทะลุลงมานะครับ แบบนี้ แล้วมีการกลับตัวฟอร์มตัวขึ้นแบบนี้ เราอาจจะหาจังหวะในการย่อ ในกราฟของ internal นะครับ แล้วก็ follow buy ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็เบื้องต้นก็โฟกัสตามโซนที่ให้ไว้นะครับโซนด้านล่างแล้วก็โซนด้านบนประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของ time frame 5 นาทีนะครับ 5 นาทีตอนนี้ กราฟชุดนี้นะครับทำ high สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำ low ต่ำลงมานะครับ ตรงนี้ก็ ยัง break low ไม่ได้นะครับ ชุดนี้ ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ยังวิ่งอยู่ในกรอบ ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยลงมา break low low ทางฝั่งนี้นะ low ฝั่งนี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะคาดหวังว่าถ้าเขาเบรกชุดนี้ได้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ มาที่กรอบราคาที่เราคาดหวังได้นะครับ ถ้า ชุดนี้นะครับ ถ้ามีโซนสวยๆนะครับ ถ้ามี supply ของ M5 เนี่ย เราก็หาจังหวะในการ sell แล้วคาดหวัง โซนด้านล่างได้นะครับ ช่วง 2627 นะ ไม่ได้ว่าเราจะรอ buy อย่างเดียวนะครับ ถ้ามีโครงสร้างให้เราเห็นนะฮะมีโครงสร้างให้เราเห็นแบบนี้ เราก็สามารถหาจังหวะในการย่อแล้วก็ sell ได้ เพราะว่าเราจะใช้เงื่อนไขการ break low นะครับ ถ้า break low ลงต่อแบบนี้นะครับ เราก็จะมองว่ากราฟทำโครงสร้างลงนะฮะ แต่ก็ต้องระวังกราฟ sideway ด้วยเนาะ อันตรายนะครับ แต่ก็เราจะยึดโครงสร้างนะครับ สุดท้ายแล้วเขา sideway เขาก็จะต้องมีการเคลื่อนที่ออกเป็นโครงสร้างเหมือนเดิมนะฮะ แต่ถ้าเขาเบรกขึ้นนะครับเบรกขึ้นต่อไปนะฮะเบรกขึ้นต่อไปชุดนี้นะครับ เราก็หาจังหวะในการย่อแล้วก็ buy follow นะครับ เราจะคาดหวังเป้าด้านบนนะครับ เขาอาจจะไม่ได้ลงมาใช้โซนด้านล่างแล้วก็ได้นะครับ เพราะ ล่าสุดเนี่ยเขามีการ test ชุดนี้ไปแล้วนะครับ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ ที่เขาจะกลับตัวขึ้นไปตามแผนนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าเขามีการ break high หรือเปล่านะครับ ตัดสินกันที่ high นะฮะตรงนี้ก็ตัดสินกันที่ low ถ้า break low ต่อก็คาดหวังว่ามีโอกาสจะลงไปนะครับ ถ้า break high เราก็คาดหวังที่มีโอกาสที่กราฟเนี่ยเขาจะขึ้นไปต่อนะครับประมาณนี้เนาะ แต่ว่าชุดนี้นะครับบางโบรกเกอร์นะอาจจะ ไม่ได้มีแท่งนี้ลงมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจเนาะเพราะแต่ละ กราฟแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยก็อาจจะมีการเคลื่อนที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราอาจจะมองเป็น liquidity ได้นะ เพราะเป็น equal high นะ ชุดนี้ก็อาจจะมองเป็น supply ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ระวังให้ดีนะครับ โซนนี้ อันนี้โซนรองนะ โซนรองเป็นของ M5 นะครับ เป็น supply M5 อันนี้เป็นโซนใหญ่นะครับ โซนด้านบนเนี่ยโซนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขึ้นมาโซนเนี้ยก็ดู reaction อีกทีแล้วกันนะครับ ลงขึ้นมาแล้วมี reaction ลงมาแบบนี้นะครับ ก็ มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่โซนเนี้ยจะเอาให้กราฟเนี่ยย่อได้นะครับ คือทุกโซนเนี่ยเรามีหน้าที่รอแล้วดู confirm นะครับ เราจะไม่ bias ว่าโซนนี้ต้องเอาลงไหมโซนนี้ต้องเอาลงไหม แต่เมื่อกราฟขึ้นมาแล้วเขามี reaction แบบไหนเขามี confirm แบบไหน อันนั้นอาจจะตัดสินอีกทีนึงว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะ ปรับตัวลงจากโซนนั้นไหมนะครับ ปรับตัวขึ้นจากโซนนั้นไหมนะครับ เราต้องดู confirm นะฮะ อันนี้เป็นโซนเฝ้าระวังนะครับ แต่ถ้าเรามองภาพรวม โครงสร้างเนี่ยเขาขึ้นแบบนี้ใช่ไหม แน่นอนว่า เปอร์เซ็นต์การขึ้นต่อนะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับ เพราะฉะนั้น ชุดนี้ถ้า break high ได้เราก็หาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow ขึ้นไปก่อน เป้าแรกก็มอง supply นี้นะครับ ถ้า supply นี้ไม่เอาลงนะครับ มีโอกาสกราฟราคาเนี่ย ขึ้นต่อแบบนี้นะครับ เราก็จะคาดหวังเป้าต่อไป โซนด้านบน นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ยังมองหน้า buy อยู่นะครับ ถ้าเป็นภาพนี้นะ เบื้องต้นก็ไปตีโซนตามแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ใน Telegram อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าผมมีเวลานะสำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ